สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัช สายไหมและ ช่องชัด บี เค แอล วันนี้ก็คุยเรื่องข่าวแล้วนะครับ เมื่อวานผมก็ได้ดูข่าวเออไอรายการรายการหนึ่งที่เป็นรายการของยิ่งยิ่งศักดิ์ เดิมนะครับ ที่ยิ่งศักดิ์ออกไปแล้ว ก็มี บิ๊กเต่า บิ๊กเต่าก็นายตำรวจไอ้สอบสวนกลางนะแล้วก็ อี้แทนคุณมาคุยเรื่อง นักร้อง นักร้องที่ที่ ไถเงิน <laughs> ชอบไถเงินชาวบ้านเขานะครับ ว่าจะให้จะช่วยอะไร มีใครช่วยอะไรไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเขารู้จักกับผู้ใหญ่ รู้จักกับอัยการอะไรประมาณนั้นน่ะ เกี่ยวกับเรื่องคดีความอะไรเงี้ย ก็ เห็น ดีเจแมนว่าจะไปหาไอ้ บิ๊กเต่า แต่รู้สึกว่าไม่ได้ไปหาแล้ว เพราะว่าเขาอยากให้ไอ้คดีไอ้ของ ไอ้นี่ครับไอ้ไอ้ไอคอนนะครับ จบก่อน เขาปรึกษาน่าจะปรึกษาครอบครัวแล้วนะครับ ก็ผมที่ผมดูในรายการก็มีอี้แทนคุยคุณเขาก็ มาขุด ตั้งแต่อ่าสมัยไหนสมัยไหนมีหลักทมหลักฐานของดีเจแมนก็มีหลักฐานของคนอื่นก็มีนะครับ เอาให้ ดี เอส ไอ อย่างเงี้ยครับ ให้ ดี เอส ไอ ตรวจสอบอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทางฝ่ายตำรวจเขาก็จะเก็บไอ้ข้อมูลหลักฐานพวกนี้ไว้ด้วยว่า เป็นการคุณเป็นคุณ คุณทำเรื่องซ้ำซาก ก็เหมือนว่าไปไปขู่กรรโชกซ้ำอ่าซ้ำซาก บ่อยๆ แต่ว่า บางคดีมัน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 ก็ไม่มีคดีอ่าคดีความเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ มันไม่สำเร็จโทษไงครับ บางคดี ก็เหมือนกับแค่ว่า พูดไปอย่างเดียว แต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำอะไรประมาณนั้น แล้วมีไอ้ คดีพวก ที่ลงทุนหุ้นอะไรแถวที่ใต้นะที่หกสิบล้านที่ผู้เสียหายได้ เสียหายไปครับ ที่ไปเครื่องนั่งเครื่องบินไปกับเครื่องบินส่วนตัว แล้วไปกัน สี่ห้า คนนะแล้ว บอกว่าจะไปลงทุนเอาเงินของ คนที่ใต้นะที่มีปัญหานะครับ ไปลงทุน แต่ที่ไหนได้ไอ้เจ้าของเงินก็มารู้ที่หลังว่าเอาเงินไปแบ่งกัน ก็ มันก็มี บางคนนะฮะที่ที่ได้ได้เงินแบ่งก็เอาเงินมาคืนแล้ว ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยมันก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆอยู่ตอนนี้ ปัญหาก็ ผมผมคิดว่าน่าจะโดนนะมันมีหลายเรื่องอะ ตอนที่คุณเป็น เล่นการเมืองอะคุณอาจจะรอดอะฮะ เพราะมันมันมันยังมีคนคุ้มครองใช่ไหมนะ แต่ตอนนี้เด็กครับตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้ว <laughs> เออ คดีทนายตั้มก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้ก็ ต้องให้ศาลประกันตัวอย่างเดียวนะครับต้องต้องรอรอบสี่รอบห้ารอบหกอะไรเงี้ยไม่รู้ศาลจะให้ประกันตัวหรือเปล่านะครับ เรื่องก็เงียบไปส่วนเรื่องพระพลก็เงียบครับพระพลหายไปไหนไม่รู้ เรื่องเรื่องมันก็เลยเงียบนะเพราะคนไอ ตามข่าวคนทำข่าวมันมันก็ไม่รู้ไงว่า พระพลไปอยู่ไหนไงบางทีนะ มันก็เงียบของไปของมันเองอ่ะเดี๋ยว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 ถ้าเจอตัวมันจะฟื้นกลับมาเหมือนเดิม เออผมก็ว่างั้น ตอนนี้ก็ผมคิดว่า มีสิ่งเดียวที่ว่า จะทำให้ ประเทศเรามันไม่มีปัญหาเรื่องคดีความอย่างเงี้ยมันก็ต้องออกกฎหมายให้มันมันแรงเหมือน พวกสิงคโปร์ญี่ปุ่นเนี่ยนะ ถ้าอย่างนั้นนะก็โอ้โหกฎหมาย ไทยนี่มัน โทษมันน้อยครับ สาเหตุที่เขาไม่ ไม่ ให้โทษมันหนักหนักเพราะอะไรรู้ไหมครับมันมีสาเหตุเหมือนกันนะ เพราะเมืองไทยมันเป็นเมืองท่องเที่ยวไงครับ อย่างว่าพวกชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าอะไรจะเข้ามาไงครับ ถ้ากฎหมายประเทศไหนมันหนักเนี่ยเวลาเราไปไปท่องเที่ยวหรือไปไป ไปอยู่อาศัยเงี้ยครับมันก็เหมือนกดดันไม่มีความสุข ถ้ากฎหมายมันแรง อะไรนิดอะไรหน่อยก็ทำไม่ได้อะไรนิดอะไรหน่อยก็ทำไม่ได้เงี้ยมันมันก็จะมีปัญหามันไม่เหมือนที่ไทยไงเพราะกฎหมายมันมันด้อยมัน มันไม่หนักเงี้ย ใครก็อยากจะมาเงี้ยใช่ไหม แค่ขับรถย้อนศรนี่ให้เงินก็จบแล้วบางที่นะเออ ฝรั่งเขาคิดอย่างนี้ไง แต่แต่คุณไม่รู้หรอกบางทีการ บังคับใช้กฎหมายจริงๆอ่ะ บางที การที่คุณทำอย่างนี้เนี่ยทำให้ชาวถ้าชาวต่างชาติที่เขาอยู่เมืองนอกนะ เขามองด้อยค่าประเทศเราเลยนะ สำหรับคนที่จริงจังกับกฎหมายนะเขาจะมองบ้านเรานี่มันมัน มันอะไรนะ มีแต่คน ไม่สนเรื่องกฎหมายมีแต่คนว่าคิดว่ากฎหมายมันมันต่ำ ต่ำกว่าคนไง มันไม่เหมือนฝรั่งนะฝรั่งนี่ พูดอะไรมานี่นะไม่ได้เลย แค่หน้ารถน่ะเห็นว่าหน้ารถเงี้ยที่เขาขับไล่ไล่ตามโจรไล่ตาม ตามคนที่ขับรถเร็วเนี่ย ก็มีกล้องบันทึก นะแล้วมีบันทึกเสียงด้วยนะ เขาไม่ได้ว่าใช้เหมือนเหมือนคนไทยขับไอ้ ไอ้มอไซค์แล้วมีกล้องบนหัวนี่นะ ถึงเวลาจริงๆมีเรื่องมีราวอะไรจริงๆนะ นะ ผ้าไอ้ที่มันอยู่บนหัวบางทีแม่งก็ไม่มีหรอก เออ บางทีก็ไม่ได้เอาเอาเอาซิมหรืออะไรไปบันทึกไง memory อะไรเงี้ย บางทีก็ อะไรเล็กๆน้อยๆก็ หยวนๆกันไปมันเป็นอย่างนี้ไงครับ บางทีก็เรื่องเงินเรื่องทองอะไรก็ว่าไป แต่ไอ้เรื่องพวกนี้เรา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 ควรพูดเพราะว่าอะไรครับ บ้านเราเราต้องยอมรับนะว่ามัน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 เป็นแบบ โกงกินมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะ เออเราต้องยอมรับว่าเรื่องเงินเงินเรื่องทองมันมามาเป็น เป็นตัวหลักไง ความสุขมันมาที่หลัง พอมีเงินนะมันถึงมีความสุข ไม่ใช่ว่ามีความสุขก่อนแล้วเงินไม่มีจะเอาอะไรกินใช่ไหมล่ะ เนี่ยสมัยเนี้ยก็มันก็จะเป็นแบบ ยิ่งเรามานึกถึงลูกหลานเรามัน โตขึ้นมาโตขึ้นมามันมี มันมีรุ่นรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นอะไรต่อๆไปผมว่ามันจะอยู่กันยังไงแล้วผมจะงงเลยว่า มันก็ดูตัวอย่างอย่างพ่ออย่างแม่อย่างอย่างอย่างตาอย่างย่าอย่างปู่ย่าตายายมันโกงกินมันก็ต้องทำตาม แต่ถ้าเราตัดวงจรตั้งแต่เริ่มเริ่ม ตอนนี้นะทำให้กฎหมายเราแข็งนะ มันจะทำให้เด็กมันอยู่รอด รอดได้นะ เพราะเพราะหนึ่งหนึ่งอย่าลืมนะว่า ใครจะมาทำร้ายเราก็ไม่ได้มันเกรงกลัวกฎหมายใครจะมา ขับรถเร็วก็ไม่ได้ใครจะมาตีเราว่าเรา ทุกอย่างอ่ะ มันขึ้นอยู่กับกฎหมายทั้งนั้นน่ะ ใช่ไหม มันต้องมีกฎหมายที่มันแข็งอ่ะเพื่อที่จะรองรับ การเจริญเติบโตของลูกหลานเราไง ถ้าอย่างนั้นลูกหลานเรา โตขึ้นมาประชากรมันเยอะมันก็แย่งที่อยู่อาศัยทำมาหากินกันแย่งอาหารกัน แย่งงานกันเนี่ยมันก็ตี ฆ่ากันได้นะบางที แย่งทรัพย์สินเงินทองกัน ไอ้เรื่องที่ผมพูดนี่มันเป็นเรื่องจริงของชีวิตคนทั้งนั้นนะครับแต่เพียงเพียงแต่ว่าคนจะกล้าพูดหรือไม่กล้าพูดหรือเปล่า ก็ผมมาพูดอะไรผมก็พูดไปตามตามความเป็นจริงนะ ใครว่าเราแบบแบบว่าเอ้ยพูด อะไรแบบ คิดยังหรือไม่คิดยัง จริงๆมนุษย์เราเนี่ยมันมันมันก็ อย่างว่าแหละครับมันก็คือยังไงอ่ะ มันก็เจอ นู่นเจอนี่ทุกวันมันก็ต้องเจอเรื่องร้ายเรื่องดีเรื่องเศร้าเรื่องสุขเรื่องทุกข์อะไรกันทุกวันไงฮะ มันก็เลยเอาไอ้พวกเรื่องพวกนี้ที่เรามาเป็นประสบการณ์มาพูด หรือไม่ก็เราก็เจอคนอื่นเขาโดนกระทำ โดนว่าร้าย กล่าวหาท้าตีท้าต่อย ชิงปล้นฆ่ากัน ก็มี ผมยังเคยเห็นเขาฆ่ากันตายต่อหน้าผมเลยนอนตาย แต่เรา ตอนที่เราเดินมาแหละมันฆ่ากันแล้วไง มันฆ่ากันแล้วแต่ว่าศพมันมันนอนตายต่อหน้าเรา บางทีเราก็ไม่รู้นะว่าเราเรามาเห็นก่อนนี้เราจะโดนด้วยเปล่าโดนปิดปาก <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับวันนี้มาคุยกันสนุกสนุกนะเอาเรื่องบันเทิงอย่าเอาเรื่องข่าวคืออะไรไปไปไปใส่ ใส่ สมองเราให้มันเครียดมันไม่ใช่เรื่องของเราครับเรื่องข่าวบางเรื่อง แต่ผมถึงคุยเรื่องกฎหมายให้มันแข็งแรงไงบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของเราแต่มันก็ต้องช่วยเหลือคนอื่น ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์อ่ากดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ รู้สึกวันนี้หัวสมองมันมันจะไม่แล่นผมพูดอะไร เหมือนผมต้องคิดก่อนอะ มันค่อนข้างปวดปวดหัวหน่อย มันไม่เหมือน วันอื่นนะ มันรู้สึกว่าสมองเราเราทื่อเพราะว่าเรานอนน้อยนี่มั้ง สวัสดีครับ Let's go ขอบคุณมากครับทำงานเท่านั้นครับที่ทำให้เราไม่อดตาย ขอบคุณมากครับ